สวัสดีค่ะ
เข้าประเด็นเลยค่ะ
ครับผม
เราสุดสัปดาห์มีร่วมงาน
ได้ครับ
fan meeting เกาหลี
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ให้พี่หน่องพี่ตัดผม
อะไรพี่เขาถามว่าอะไรนะพอดีไม่ได้ยิน
ครับผมก็ทาง
อ๋อโอเค
ทางผมทางบอยแล้วก็ทางภัทรเนี่ยก็เปิดบริษัทหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าบีกูนะครับผมก็ร่วมกับทาง
สุดสัปดาห์ค่ะ
ครับผม
ครับผมจริงๆคือทางครอบครัวเรากับทางสุดสัปดาห์เนี่ยจริงๆร่วมงานกันมานานมากๆแล้วถ่ายหนังสือถ่ายแฟชั่นอะไรกันมาเงี้ยครับแล้วก็อันนั้นเป็นทำงานในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเป็นศิลปินเนาะจนวันหนึ่งก็พวกผมบ้านผมเองก็ทุกคนก็โตขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เริ่มที่จะมองการทำงานที่เป็นเบื้องหลังแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับทางพี่พีททางสุดสัปดาห์ว่าเออบอกพวกทางธุรกิจทางด้านแฟนมีตอะไรเงี้ยครับมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยจนก็เลยได้เป็นโอกาสที่ได้มาทำงานร่วมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นจังหวะดีด้วยค่ะที่ เอ่อ ทางสุดสัปดาห์ Entertainment อะนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเราเริ่มมีการจัดคอนเสิร์ต จัดแฟนมีตค่ะ เราก็เลยได้ ได้มาคุยกับทาง บีกู๊ด ก็คือทางพี่บอย พี่หน่อง พี่ภัทรนะคะ แล้วเราก็เลยมาจับมือกันทำแฟนมีตติ้งพัคมินยองในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกเป็นพัคมินยองเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตเลยคะ
อืม
ก็ด้วยโอกาสที่เข้ามาพอดีแล้วก็เป็นอยู่ในช่วงที่ซีรีส์เขา on air ด้วย
ใช่
ครับผม
ครับผมแล้วก็เพิ่งจบไปนะครับผมเรื่อง Marry My Husband ครับก็กระแสดีมากๆนะฮะ
ค่ะ แล้วก็พอพูดถึงคำว่าพัคมินยองในเลขาคิมทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วเพราะเขาโด่งดังมากอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ทุกคนจะรู้จักเขาอยู่แล้ว ใช่ครับก็ก็เชื่อว่าแบบพอพูดชื่อไปปุ๊บทุกคนจะ
อืม
get เลยอะไรเงี้ยครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นก็เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเอ่อเข้าถึงได้ง่ายแบบว่ายังไม่ใหม่เกินแล้วก็มีแฟนคลับที่แบบอยู่ในหลายๆ range ของอายุอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
พอประกาศไปทุกคนคือฮามากเป็นไงได้เข้าไป feedback เป็นยังไงบ้างคะ
feedback ดีเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับพอพอพอคนรู้ว่าจะมาคนก็แบบกรี๊ดกร๊าด
ครับผม
ใช
เนาะแล้วก็พิมพ์เข้ามากันในในเอ่อใน
่
ดี เอ็ม เยอะพอสมควรเนาะ
ครับด้วยความที่
ค่ะ
ครับผม
พัคมิยอนเองเขาไม่เคยจัดงานแฟนมีต่
ใช
ที่ไทยเลยครับนี่ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่เขามาจัดงานแฟนมีตติ้งแล้วก็ที่สำคัญคือในเอเชียเนี่ยก็คือมีแค่ที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยแค่สองที่เท่านั้น
อืม อืม ใช่
ใช่
ครับผมที่เขาจัดงานแฟนมีตติ้งด้วยครับ
อืมได้ข่าวว่า benefit ก็แบบเลิศอยู่
เบเนฟิตดีมาก
ก็คือให้สุด
ใช่ใช่
ก็คือไปแฝงตัวอยู่กับกลุ่มแฟนคลับเลยว่าอยากรู้ว่าเอ้ยเขาอยากได้อะไรกันเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะเสิร์ฟให้ตรงกับจุดที่เขาอยากได้แล้วก็ราคาบัตรก็อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเข้าถึงได้แล้ว
ๆ <laughs> อืม
เพราะว่าแค่
ก็ได้ benefit ดีๆด้วย
แค่บัตร สองพัน ก็ได้ Fan by All แล้วนะ
ใช่
ใช่ได้ทุกที่นั่งเลย
ครับ
อย่างเราสองคนเองเป็นแบบในฐานะแบบผู้จัดหน้าใหม่ที่แบบมาลงทางเนี้ย
ครับ
เราแบบว่าต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษ
เยอะครับ
เยอะเลย
ใช่เพราะว่าด้วยความที่อยู่อยู่แบบข้างหน้ากันมาแล้วพอมาอยู่ข้างหลังเนี่ยเราก็ต้องต้องไปดูว่าเออวิธีการเรียกว่าคือจริงๆกับผมอะต้องไปศึกษางานไปไปดูงานจริงเลย
เกาหลี
ใช่ม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไปดูงาน
ไปดูงานแฟนมีตในไทย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราลองเราลองไปเป็นแฟนคลับ
ใช่
ใช่
บ้าง
ลองลอง
ๆ
ใช
เข้าไปดูเลย
่
เข้า
ก็ไม่ได้แปลก ก็คือเข้าไปเลยเข้าไปดูเลย
เข้าไปดูตามปกติเลยเนาะแล้วก็อยู่รอจนจบงานจนถึงขั้น
ใช่ ครับ
Hi Bye วิธีการทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออดูว่ามีเบเนฟิตอะไรยังไงบ้าง อะไร
ใช่
ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้ว่า Hi Bye คืออะไรอย่าง
ใช่
อืม
เงี้ยครับจนแบบอ๋อพอไปร่วมงานถึงรู้ว่าอ๋อคือการที่เขาไปเดินใกล้ๆไปทักทายอ๋อถึงรู้ว่าเรียกว่า Hi Bye อย่างเงี้ยมันก็คือต้องไปเริ่มจากจุดนั้นเลยครับ
โอ้เริ่มต้นแบบศูนย์เลยจริงๆอ่ะแล้วครั้งนี้แบบว่าคาดหวังอยากให้แบบแฟนๆที่มาครั้งนี้แบบได้รับอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วอยากให้ทาง เอ่อ แฟน ๆ พัคมินยอง หรือว่าคนที่ชอบซีรีส์อยู่แล้วนะคะ อยากให้เข้ามาซื้อบัตรกันเยอะ ๆนะคะ
ครับ
เพราะว่า
ใช่
คือจริง ๆ แล้วเนี่ย เอ่อ ทาง บี กู๊ด เอง แล้วก็สุดสัปดาห์เรามีความตั้งใจที่จะจัดแฟนมีตติงอยู่แล้วนะคะ เราก็เชื่อว่า เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นราคาบัตรเอง หรือแม้กระทั่ง <chuckles> คนหล่อ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นราคาบัตรเอง แล้วก็อย่างที่บอกไปคือ benefit ต่าง ๆ อะ ดีมาก ๆ นะคะ ก็ยังไงก็ฝาก เอ่อ เข้ามาดูชมในส่วนของแฟนมีตติงพัคมินยองกันด้วยวันที่
ครับผม
ยี่สิบ เมษายนนี้นะคะ
ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยบัตรหลายโซนก็หมดแล้วด้วยนะครับผม
หมดไปแล้ว
ใช่มีโซนที่
แต่ว่าก็ยัง
ครับผม
หมดไปแล้วบ้างแล้ว
มีในที่นั่งที่ดี
ดีๆเหลืออยู่
ๆ เนี่ยยังเหลืออยู่
ใช่
ครับก็สามารถก็ไปซื้อได้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือทางพัคมิยอนเองเขาก็มีของที่เป็นของ
นะครับผม
ขวัญ special จากเขาก็คือไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับเป็นทางเขาทำมาให้มาแจก
Special Gift ของเขา ใช่ ให้ให้ทุกที่นั่ง
ครับ
ซึ่งพวกเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ยัง ยังไม่รู้ครับผมเป็นเป็น
ครับผม
เป็นเซอร์ไพรส์ของเขาครับ
แล้วแล้วอย่างเขาเองมีฝากมาบอกไหมคะว่าเขาแบบมีความตื่นเต้นหรืออะไรยังไงบ้างสำหรับ
มีมี
ก็มีผมมีการแบบ
โอ๊ยเขาฝากมามีวิจริง
สุดๆเลย
ๆ มีวิดีโออะไรมาด้วยค่ะ
ซ้อม ใช่ครับผมแล้วก็น่าจะมีโชว์ทำพิเศษจากเขาด้วยซึ่งพวกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ๆ
ค่ะ
ว่าเป็นอะไรครับผมใช่
ใช่เขาปิด ปิด ปิดยุ้ยอยู่อะค่ะ แต่ว่าอยากจะทำให้แฟนคลับในไทยจริง ๆ
ครับผม
ค่ะ
งานนี้คือพลาดไม่ได้เลย
ใช่ครับผม
พลาดไม่ได้เลย
อีกสักนิดนึงดีไหมคะสำหรับแบบใครที่ตั้งดีที่ยังเหลือ
ชวน ชวนอีกครั้งค่ะ
อ๋อครับผมก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ The Concert นะครับตอนนี้บัตรมีตั้งแต่ราคา สองพัน
อาสอง
สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย
ห้าพัน
แล้วก็ห้าพัน
ห้าพัน
ห้า
ห้า
ห้าร้อย ด้วยครับผมแล้วก็ทุกบัตรทุกที่นั่งเนี่ยที่ซื้อไปเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับตั๋วเครื่องบิน
ใช่
อา
ในประเทศ
อ
ใช่
หนึ่งรางวัลสองที่นั่งด้วย
า
ครับผม
อืม
แล้วก็ทุกที่นั่งทุกบัตรราคาได้ Hi Bye All ได้รับโปสเตอร์นะครับส่วนเอ่อในบัตร
ใช่
ห้าพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ก็จะมีการสุ่ม group photo แล้วก็มีแจกโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นแจกรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นด้วย
อืม
อ่าแล้วหลังจากนี้นะตัวของสุดสัปดาห์แล้วก็บิ๊กจะมีอะไรมาแบบเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ
ก็อยู่ในส่วนที่คุยกันอยู่
ก็จริงๆก็มีคุยกันถึงโปรเจกต์ต่อไปเหมือนกันครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบสรุปออกมาว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คุยกันอยู่ ยังไม่เคาะยังไม่เคาะ ใช่ครับ
ยังบอกไม่ได้ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวรอติดตาม บี กู๊ด กับสุดสัปดาห์ด้วยนะคะ
ครับผม
อ่าโอเคงั้นฝากจัดหน้าใหม่หน่อยค่ะฝากเดินเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมยังไงก็จริงๆต้องฝากทั้งคู่เลยทางสุดสัปดาห์ก็จริงๆ
อาใช่
ใช่
ก็แข็งแกร่งในด้านของการจัดงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ยังไงฝากบริษัท Be Good Entertainment นะครับแล้วก็
น้องใหม่เลย
สุดสัปดาห์ Entertainment ด้วย
ใช่ของ
ครับผม
ก็ฝากว่าอีกหน่อยจะมีโปรเจกต์ดีๆมาให้กับทุกๆคนนะครับได้แบบว่ารับรองว่าตอบโจทย์ได้ตรงใจแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ผม
ยังไงก็เข้าไปติดตามได้ที่ทางพี่ ๆ ทั้ง สาม ท่าน พี่บอย พี่หน่อง พี่ภัทรนะคะ แล้วก็รวมไปถึงของสุดสัปดาห์ด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ